โรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นปัญหาสุดขีดในการสร้างความเสียหายต่อสุขภาพและชีวิตของมนุษย์ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้มีการเสียชีวิตถึง สิบเจ็ดจุดเก้า ล้านคนในแต่ละปี และนับไม่ถ้วนว่าการเสียชีวิตเหล่านี้สามารถป้องกันได้อย่างง่ายดายถ้าผู้ป่วยสามารถเข้าถึงการดูแลรักษาและตรวจคัดกรองโรคตั้งแต่เริ่มต้นและมีโอกาสในการดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกายและโภชนาการที่ดี จึงทำให้เราเห็นถึงความจำเป็นในการสร้างระบบสาธารณสุขที่เข้มแข็งและทั่วถึง ซึ่งเป็นเหตุผลที่สมาคมแพทย์โรคหัวใจร่วมกับมูลนิธิหัวใจและชมรมคลื่นเสียงสะท้อนหัวใจใด ห่อสานต่อโครงการ หัวใจสัญจร เพื่อเติมเต็มความต้องการในการตรวจคัดกรองโรคหัวใจในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งเป็นความต้องการที่สำคัญมากๆ ทั้งในด้านสุขภาพและเศรษฐกิจของประเทศไทย โครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทฟิลิปส์ประเทศไทยจำกัดซึ่งเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีเพื่อการดูแลสุขภาพและมีความเชื่อมั่นว่านวัตกรรมจะมีคุณค่าอย่างแท้จริงเมื่อสามารถช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนได้จริง จึงเป็นเหตุผลที่ฟิลิปได้ร่วมมือกับสมาคมแพทย์โรคหัวใจในการดำเนินโครงการนี้ตลอด สี่ ปีที่ผ่านมา โครงการหัวใจสัญจรได้จัดขึ้นในโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์เพื่อขยายการตรวจคัดกรองผู้ป่วยโรคหัวใจออกไปในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งมีการจัดฝึกอบรมนักศึกษาแพทย์ในจังหวัดชุมพรให้เข้ารับการฝึกการตรวจคัดกรองด้วยเครื่องอัลตราซาวด์หัวใจ Echocardiography โดยอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในพื้นที่และร่วมสร้างระบบสาธารณสุขไทยที่เข้มแข็งและทั่วถึง แพทย์หญิงปัทมพันธ์อนันตาพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์กล่าวว่าทางโรงพยาบาลมีความรู้สึกผูกพันในการเข้าถึงระบบสาธารณสุขของประชาชนในพื้นที่ จึงมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาในด้านต่างๆเพื่อช่วยให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงการดูแลรักษาได้อย่างทันท่วงที โดยมีการนำเทคโนโลยีทางการแพทย์เข้ามาช่วยในการดูแลรักษาผู้ป่วย และพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลและส่งเสริมการพัฒนานักศึกษาแพทย์ในพื้นที่ในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความตั้งใจของเราในการยกระดับการดูแลรักษาโรคหัวใจ เนื่องจากมีผู้ป่วยต้องการเข้ารับการตรวจคัดกรองโรคหัวใจมากกว่า ห้าสิบ ราย แต่มีบุคลากรทางการแพทย์เฉพาะทางจำกัด จึงต้องขอขอบคุณทางสมาคมแพทย์โรคหัวใจและพันธมิตรที่ได้ลงพื้นที่มาช่วยเราในครั้งนี้ ซึ่งนอกจากการตรวจคัดกรองผู้ป่วยแล้ว เรายังมีการจัดฝึกอบรมให้กับบุคลากรและนักศึกษาแพทย์ในพื้นที่ เพื่อให้สามารถตรวจคัดกรองผู้ป่วยได้เองในระยะยาว ศาสตราธิคุณแพทย์หญิงสมนพรบุญยรัตน์เวชสองเมืองอุปนายก สมาคมแพทย์โรคหัวใจแห่งประเทศไทยกล่าวว่าโรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นปัญหาสาธารณสุขระดับประเทศที่น่ากังวลจากข้อมูลระบบคลังข้อมูลด้านการแพทย์และสุขภาพ เอช ดี ซี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระบุว่ามีผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือดสะสมมากกว่า สองแสนหกหมื่น ราย ซึ่งเป็นหนึ่งในโรคที่สร้างภาระทางเศรษฐกิจสูงจากข้อมูลกรมการแพทย์ระบุว่าประเทศไทยมีค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเฉลี่ยของผู้ป่วยโรคหัวใจถึง หกพันเก้าร้อยหก ล้านบาทต่อปี แต่มีแพทย์เฉพาะทางด้านหัวใจเพียงราว ห้าศูนย์ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ คน และส่วนใหญ่กระจุกตัว อยู่ในเมืองใหญ่ทำให้ผู้ป่วยในหลายพื้นที่ยังเข้าไม่ถึงบริการเฉพาะทางอย่างทั่วถึงทั้งหมดนี้สะท้อนถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการจัดการโรคหัวใจอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง จึงเป็นที่มาของความร่วมมือในโครงการนี้ซึ่งสะท้อนพันธกิจสำคัญของสมาคมที่ไม่เพียงแต่มุ่งมั่นในการช่วยเผยแพร่ความรู้เชิงป้องกันเพื่อลดความเสี่ยงโรคหัวใจในคนไทยเท่านั้นแต่ยังเดินหน้ายกระดับการดูแลโรคหัวใจของประเทศอย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพด้วยตลอดสามครั้งที่ผ่านมาเราได้ลงพื้นที่ในหลายจังหวัดทั้งกระบี่สระแก้วและแม่ฮ่องสอนเพื่อขยายการตรวจคัดกรองโรคหัวใจไปยังพื้นที่ห่างไกลโดยสมาคมแพทย์โรคหัวใจได้รับความร่วมมือจากหลากหลายหน่วยงานรวมทั้งฟิลิปในการผลักดันโครงการนี้ให้ประสบความสำเร็จสำหรับปีนี้ซึ่งเป็นปีที่สี่โครงการได้สานต่อภารกิจอีกครั้งณจังหวัดชุมพรภายใต้การสนธิกำลังของภาคีพันธมิตรในการออกหน่วยตรวจเพื่อนำส่งต่อการรักษาต่อไปและในปีนี้เรายังได้ยกระดับโครงการจากการตรวจคัดกรองเพียงอย่างเดียวมาบูรณาการจัดฝึกอบรมบุคลากรทางการแพทย์ในพื้นที่ด้วยเพื่อเพิ่มพูนองค์ความรู้ให้อยู่ต่อในพื้นที่และบุคลากรที่เข้าร่วมฝึกอบรมจะสา มารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจต่อไป การจัดการโรคหัวใจอย่างมีประสิทธิภาพต้องเริ่มจากการสร้างความตระหนักรู้ให้ประชาชนเห็นถึงความสำคัญของการตรวจคัดกรองตั้งแต่ระยะเริ่มต้นโดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงเช่นผู้ที่มีภาวะเบาหวานความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูงหรือภาวะอ้วนลงพุงเพราะหากได้รับการตรวจวินิจฉัยและรักษาอย่างทันท่วงทีจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรัก